มารับรางวัล
ครับผม
รับรางวัลอะไรกันบ้างคะ
รับรางวัล อันนี้เป็นรางวัลเขมจิราครับเขมจิราครับผม How Hottest Trending of the Year ครับ
How hottest training of the years.
ครับผม
ต้องสำเนียง
Yes
ฮะ
อ่า
ต้องเป็นเขาใช่ไหม
Yes yes
ใช่แล้ว
ก็คือแบบว่าเป็นเขมจิราที่ทำให้แบบกระแสเราแบบมาแรงมากด้วย
เพราะเขมจิราเลยใช่
นะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ใช่ครับ ก็ดีใจมากๆครับ ดีใจเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มอยู่ในไทม์ไลน์ของการแบบ เตรียมรับรางวัลแล้วเนาะหมายถึงว่า
อืม
อืม
เราเป็นอะไรที่เรารอแหละ
ใช
ใช
ตอน่เราอยู่กองเราก็แอบคิดนะเอ้ยตอนซีรีส์หลังซีรีส์
่
on เราจะ
เออ
อ่า
ได้ขึ้นไปรับรางวัลไหมเพราะปกติเราได้แค่ไปโชว์ไปแบบไปให้กำลังใจคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
ครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งหนึ่งที่แบบพวกเราสามคนได้มาเนาะในฐานะของแบบตัวแทนนักแสดงเขมจิรา
อืม
ทุกทีเนี่ยพี่เติ้ลพี่เฟิร์สเนี่ยเขาฮอตมาก hottest in the world number one ก็ไม่ค่อยได้มาด้วยกันแต่ครั้งนี้มาแล้ว
แหมยูก็ชื่อเล่น
โอ้โฮ
ครั้งนี้มาปุ๊บก็ไม่ครบอีก
ใช่
ใช่ครับ
ถามเลยว่ามีอะไรฝากถึงพี่เก่งไหม
อ่าฝากคุณลุงนี้สิ
ถ้าสำหรับผมเหรอ
อ่ะพี่ต๊อกไปก่อนเลย
จริงๆผมแอบรายงานเขาไปแล้วบ้างแหละ ว่าแบบปุ่งเป็นไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออฝากดูแลหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
ใช
ใคร่คะขอดูแลใครคะ
ฝากเขาบอกฝากดูแลนี่
อ๋อทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาฝากอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ นั่งนั่งอยู่พี่ต๊อกเขาก็มาแบบแบบโป๋งถ่ายรูปหน่อยแล้ว
<laughs> ถ่ายรายงานถ่ายรายงานส่งรายงาน <chuckles>
ถ่ายอะไร ต๊อกถ่ายอะไรก็แบบอ๋อถ่ายส่งให้อลิสอะไรเงี้
เออ อลิส
ย ส่งให้กิ้งเขาช่วยเหลือกันตลอดน่ารัก
ไม่เรา ช่วยเหลือกันเราก็ต้องใช่ช่วยกันช่วยแต่ว่า
แล้วไหนไหนยูบอกยูโสด
เฮ้ยบอกตอนไหน
ยูบอกไอในรถตอนนั่งมา
มันคือตอนนั้นมันไม่มีสติ ตอนนั้นมันเหมือนแบบว่า
อ๋อ
อากาศในรถตู้มันน้อยแล้วเราก็เผลอพูดอะไรออกไป
เออ
ไม่เพราะว่าเห็นเพื่อนนั่งห่างไงเห็นเพื่อนนั่งคนละเบาะ
เอ้า
นั่งแถวสามแล้วคนหนึ่งก็นู่นพี่ต๊อกก็นั่งแถวสองเลยถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าโสดก็เลยอยากโสดเป็นเพื่อนเพื่อน
ก็ไอโสด
สดหมดฮะ
อันนี้จริงหรือเปล่าไหนตอบคำถามเร็ว
ฮะจริง
<laughs>
เขมจิรานะพาเรามาแบบ
ไอ้ชอบจริตเลย
ครับ
รับรางวัลแบบหลายหลายหลายเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างอยากให้แบบพูดถึงแบบความที่แบบเขมจิราพาเรามาแบบถึงตรงนี้
ครับ
อืมอ่ะ
เอาแต่ละคนเลยก็ได้ค่ะ
โอ้ ครับผม
พี่เติ้ลก่อนเลย
อ่า
ครับ
ก็ได้ครับ
พี่เติ้ลพี่เติ้ลก่อน
ผม พูดถึงเขมจิราใช่ไหมครับก็จริงๆขอบคุณมากๆเขมจิราที่ทำให้แบบเราเราทุกคนมีวันนี้จริงๆแบบได้ขึ้นมารับรางวัลด้วยกันคือรางวัลอันนี้ก็เป็นแบบครั้งแรกที่ที่ที่ตัวนั่นเองกับตัวน้องเฟิร์สได้ขึ้นมารับก็มันเป็นพอตอนตอนเราเห็นแบบน้ำปิงกับเก่งขึ้นมารับอะเราเรา
อืม
happy เราดีใจอยู่แล้วแต่เราไม่เคยรู้สึก มีไม่เคยแบบเอออยากไม่เคยรู้เขาเรียกว่าอะไรไม่เคยสัมผัสความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองแต่พอได้มาแบบเออขึ้นไปรับจากกับมืออย่างเงี้ยมันแบบว่าเอาจริงๆณ moment นั้นน่ะสำหรับเราเราพูดไม่ออกเลยเราแบบในหัวมีแต่คำว่าแบบขอบคุณจริงๆแล้วเรานึกอะไรไม่ออกจริงๆครับผมก็จริงๆก็ขอบคุณเขมจิราจริงๆที่ทำให้ให้ให้ผมมีวันนี้ให้เราทุกคนมีวันนี้จริงๆ
เฟิร์สอะ
ครับผมก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณเขมจิราเหมือนกันครับผมที่แบบทำแบบพาให้พวกเราได้ขึ้นไปรับรางวัลด้วยกันเพราะว่าแบบเหมือนปีที่แล้วเรายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเออปีหน้าเราจะได้รับรางวัลไหมเราจะได้ขึ้นไปบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบก็เออปีเราก็แบบพูดกันว่าเออปีหน้าต้องมีเราแล้วมันก็พอมันมีจริงๆมันก็แบบรู้สึกแบบภูมิใจในพวกเราทุกคนมากๆ
อืม อืม
อ๋อเราก็คือพูดกันไว้อยู่แล้วด้วยว่าแบบว่า
ครับผม
ใช่ๆเราคุยกัน
พูดพูดกันไว้อยู่แล้วแบบปีปีที่แล้วเราใช่เราไปงานประกาศรางวัลเยอะแยะแต่แบบใช่เราก็อยากขึ้นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ปีนี้ทำได้แล้วแบบเก่งมากๆครับผม
เราก็อยากได้บ้าง <chuckles> เออ
ครับสำหรับมินก็โอ้เป็นเป็นครั้งที่รู้สึกว่าโอ้เราเราเริ่มเราเริ่มเราเราเริ่มได้เตรียมหมายถึงว่าเราเริ่มได้เตรียมใจที่จะแบบคือคือความตื่นเต้นมันก็ยังมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเรารู้สึกว่าโอ้แฟนคลับของพวกเราคงดีใจไปไม่น้อยไปกว่าพวกเราเลย
อืม อืม
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่
จริงๆมันมันไม่ได้มีแค่พวกเราเนาะที่ที่คิดว่าแบบอยากให้ได้รับสิ่งนี้ไปเป็นแบบอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจว่าเฮ้ย คุณค่าที่มันสร้างให้กับสังคมตอนนี้มันถูกมองเห็นนะกับความตั้งใจเล็กๆของทีมงานเขมจิราทีมเบื้องหลังทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยกันมาเป็นปีแล้วก็แฟนคลับที่ร่วมกันแบบสร้างให้มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นน่ะจนจนรางวัล
อืม
Hottest Trend ใช่ไหมครับมันมันมันเลยอยู่จุดนี้ได้เพราะทุกคนเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ยังย้ำเสมอว่าทุกรางวัลที่เราได้มาเรามาเป็นตัวแทนของทุกคนอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนภูมิใจไปร่วมกับพวกเราในทุกๆครั้งครับ
อืม ครับผม
เหมือนเรื่องนี้แบบว่าเป็นแบบปรากฏการณ์ที่ทุกคนพูดถึงหมดเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ยังมีเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตมีตอนพิเศษ
มีครับ
กี่ตอนนะลูก
มีอะไรอีกหรือเปล่า
อุ๊ยเอาแล้ว
<laughs> อุ๊ย
มีอะไรอ่ะ
ไม่ถามดูเผื่อรู้ไงวันนี้ก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะไม่รู้
เอาแล้วที่พูดที่บอกตอนนั้นนะ
บอกตัวไหน
<laughs> เออที่บอกในรถตู้อะ
เออ
ที่คุยกันในรถตู้อะ
จำได้แค่ยูบอกยูโสดโสดมานานแล้วด้วยยูบอกคำนี้
<laughs>
ยูพูดคำนี้
ไม่ได้พูด
ยูพูดคำนี้
แป๋วอย่าทำอย่างนี้กับปุ๋ง
อ่ะพูดถึงบอกพี่เก่งสิ
ครับ
ใครบอกว่าโสด
คุณลุง
อุ๊ย
ฟังดูคลิปนี้ไม่รู้ว่าดูอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าดูอยู่นะนี่น้ำปิงพูดแบบนี้ก็โสดโสดมานานแล้วปะ
เออ <chuckles> อันนี้จำได้เลยเหรอ
เสียงนี้น้ำเสียงนี้น้ำเสียงนี้
ได้เหรอ
พี่พี่ไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วก็ทำหน้าจิกใส่ผมด้วยหันมาอย่างนี้นะสมมติสมมติอย่างนี้นะ
อ่ะเออ
ก็โสดมานานแล้วปะอย่างนี้อย่างนี้
<laughs> ก็แป๋วว่าจี้ถามอะไรไม่รู้นี่ก็แซวข้างหลังว่าโสดไหมโสดโสดไหมเนี่ย
แต่นี่เขาไม่โสดใช่ไหม
โสด
นี่
พูดอะไรเกรงใจคนข้างๆบ้าง ไม่แต่ที่เอาจริงๆเลยป้าที่พูดบนในรถตู้อะครับมันคือคำพูดที่เราพูดว่า
อ้าวอยู่เหรอ
ว่า
เราอยากไปรับรางวัลระดับเอเชียกัน
เออ
พูดตอนไหนอะคันเดียวกันปะเนี่ย
คุณแบบได้ยินผมพูดว่าโสดโสดอย่างเดียวผมพูดเรื่องรางวัลระดับเอเชียตั้งนาน
จริงอันนี้อันนี้ใช่
อ่ะ
ก็ต้องมีความเป็นไปได้
ก็แล้ว
อุ้ย
อยากมากอยากมาก
แต่ว่าคุณลุงจะเชื่อใคร
คืออยากไปรับรางวัลด้วยกันที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
มันคงจะแบบว่า
คือสับเปลี่ยนเรื่องแล้วนะเออ
อืม ได้
ยังยังวกไม่อีกเหรอแป๋ว
ไม่วกแล้วไม่วกแล้ว
<laughs> นะล้อเล่น
คดีจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแล้วนะคดีจะเปลี่ยนไปทางนู้นแล้วนะ
ฟ้องผมฟ้องอยู่แล้วฟ้องหมดทุกสิ่ง
เรามองภาพที่แบบว่าเดี๋ยวพอมีตอนพิเศษแล้วก็มีคอนเสิร์ตอีกของเขมจิราของพวกเราในปีหน้าเป็นยังไงบ้าง นั่นแบบ ไปถึงแบบ
ไม่เรื่องนี้ต้องให้พี่เติ้ลพูดแล้วล่ะกับเฟิร์สวันเพราะว่าเราเคยพูดกันไปแล้วว่าวันนี้ทีม
อืม <chuckles>
พี อาร์ มาด้วยตัวเองเลย
เออ
อืม
ทั้งสองท่าน
อ่า
วันนี้เราเป็นแค่ทีมจับไมค์อะพูดเลยลูก
ขออนุญาตบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในเขมจิราต้องรอดตอนพิเศษเนี่ยครับผมก็
อ่ะ อี พี หนึ่งยังไง
คือ
อี พี หนึ่งอะ
เรียกว่า อี พี หนึ่งได้เหรอ คือเราเรียกว่า
<laughs>
อี พี สิบสาม
ว้าย
เป็น อี พี สิบสาม คือ อี พี สิบสามเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คือตัวแบบพวกเราสี่คนเนี่ยบินไป ต่างโลกครับ ซึ่งซึ่งซึ่ง
อันนี้เคยบอกไปแล้ว
อ้าวเคยแบบว่าแล้วเหรออ่างั้นอ่าเป็นเหตุละการหลังจากนั้นแล้วกันครับผมเราก็
จริงเหรอ อ่า
เราก็ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแบบโลกต่างๆอะไรเงี้ยจนจนมาเจออีกโลกหนึ่งครับผมซึ่งชื่อว่า
อ่ะพี่ต๊อกพี่ต๊อกเร็วๆครับพี่ต๊อกคุมหน่อยเร็ว
อ่าโอเค <chuckles>
พี่อยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวสั่งหลังจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นพี่เติ้ลเป็นพูดสถานการณ์แล้วกันครับ
จริงๆเรื่องจะเป็นยังไงต่อเนี่ยอยากให้รอติดตามนะฮะกับ <laughs> เขมจิรา
อ่าเขมจิราต้องรอด special อ่ะ
ไม่แต่ว่าภาพที่เรามอง
อ่าภาพที่เรามอง
เขมจิราในอนาคตเนี่ยจริงๆก็อย่างที่น้ำปิงพูดแหละเราอยากพาเขมจิราไปรับรางวัลแบบ
ครับ
อ่
ระดับเอเชียให้
อ่
า
ได้ถ้ามีโอกาส
า
อืม เราเขมจิรานี่ที่ผ่านมาเรามีเพลงสี่คนไปยังคะ
ครับ
มีครับ
มีแล้ว
มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคพิเศษเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันพิเศษมากกว่านั้น
จะมีเพลงห้าคนครับ
เพลงห้าคน
คนก็มาเออ
ใช
คนค่นที่ห้าคือ
ด่างครับ
เพลงคนง่ายคือ
ดักดักดัก
ใช่
<laughs>
ได้นะได้อยู่
ก็มีครับมันจะอาจจะมีมี
ได้เป็นภาพรวมแบบ
ใช่อาจจะมีแบบ อ่าอะไรแบบนี้
เป็นลายประสานอะไรว่าไปคืออันนี้เรารู้สึกว่าจริงๆน้องด่างก็ค่อนข้างแบบ
ใช่ใช่ครับผม
engagement เยอะมากๆใน
ใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ
แบบเวลาเล่น
เอาจริงๆช่วงแรก
แอดลง ad-lib อะไรเงี้ย
เทรนด์อะไรเงี้ย
ช่วงแรกๆเขายอด
ครับผม
เปิดตัวเนาะใช
รีเยอะกว่าเรานะ
ใช่ค่รับ
สองสามหมื่นนะดีๆ
ไม่ใช่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้ ด่างก็ยังยอดรีเยอะกว่าเรา
<laughs> ก็จริง
ยอดรียอดเฟซไปสามสี่หมื่น
งานรีวิวเข้าด่างฉ่ำ
เออ
ถ้าถ้ายังไม่ถึงตอนพิเศษเอาคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
ครับผม อ่าคอนเสิร์ตครับมี
อ่าครับไงครับไงครับลูก
คือต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตเราเนี่ยคือตอนนี้
ถึงไหนละถึงไหนละ
มี
มีได้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
รู้แล้วมี
เอามากกว่านั้นหน่อย
มีครับ ก็ผมขอพูดนิดนึงได้แค่นิดเดียวครับผมก็คือต้นปีหน้า ครับผมเออ
เดือนไหนครับเดือนไหน
เดือนบอกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ยัง
อ่ะมาก่อนวาเลนไทน์ไหม
ไม่ได้
ก่อน
ไม่ยังบอกไม่ได้ครับ
มาก่อนวาเลนไทน์ไหมคะน้ำปิง
ราวๆมาฆบูชา
มาฆบูชาเลยเหรอ
ไม่ไกลจากวิสา
วิสาด้วยเดือนไหน
อ่าฮะ
เดือนแปดฮะ
ก่อนนะปีหน้าเลยไหมนะ
นะอาจจะนานไป
งั้นงั้นบอกวันก็ได้แบบ
ไม่ไม่ไกลจากเข้าพรรษา
อ่า
อ่าเข้าภาษา
และไม่ได้ใกล้ออกพรรษา
อ่า
เออ
และไม่ได้ไกลจากปีใหม่
อ่า
และก็ไม่ได้ใกล้กับฮาโลวีน
เออ
อ่า
เออ
และก็อาจจะใกล้เคียงช่วง
กับคริสต์มาส
ต้นปีหน้าเลย
<laughs> อืมไปปิง
อะไรมาก่อนกันล่ะครับ น้ำปิงว่าไก่ เพราะว่าถ้ามีไก่ปุ๊บไง
ใช่ ว่าไก่มาได้มับ
อ่า
กลับมาได้ไหมอ่ะ กลับมาบางนาได้ไหมอ่ะ
ไม่ หมายถึงฮาริสจะกลับมาได้ไหม
อุ้ย
<laughs>
เออ
ไปเข้าอาลีได้ไงงงมาก
ไม่ภาพรวมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้รู้กันเร็วๆนี้ครับใช่เดี๋ยวมีข่าวครับอัปเดตแน่นอนก็รอติดตามไว้
เออ
จริงมีแน่นอนครับ
เลยครับ
ช่วงนี้เขาแบบว่าเก็บความลับเก่งนะเอาจริงค่อนข้างแบบผิดหวัง เสียใจ
ไม่ผิดหวังกันเดียวแหละเพราะวันนี้งานนี้มาด้วยกัน <laughs> ถ้าพรุ่งนี้ออกงานสองคนก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ
ผมไม่ไม่ไม่มีอยู่แล้วครับผมไม่เคยพูดความลับที่ไหนอะไรยังไง
อ่ะแต่เดี๋ยวผมออกงานกับฮาริสอ่ะเดี๋ยวคอยดู
ใช่
อันนี้คูณแปดอันนี้ให้ข้อมูลคูณแปดถามข้อมูลอะไรลับได้เลยแล้วก็พูดคุยในรายละเอียดโปรเจกต์ได้เลย
<laughs>
ก็คือพี่เก่งก็คือจะเตรียมมาตอบทุกอย่าง
<laughs> พี่เก่งตอบทุกอย่างอยู่แล้วพี่เก่งเป็น feel เปิดใจคุยก
เปิดใจ เปิดใจั
น
ใช่
เขาอาจจะทำแบบว่าให้ดูเลยว่าวันไหนถ่ายอะไรอะไรยังไงเนี่ย
deep talk
โหทำไมพี่เก่งทำอย่างนี้อ่ะ
หรือว่าโฟจะเปิดก่อนเลย
อืม งั้นผมแย่งก่อนเลย <laughs> รอเล่นครับผม
อ่ะมีอะไร spoil หรือเปล่าหรอนิดเดียว
เรื่องเรื่องคอนเสิร์ตเหรอ
อย่านะอย่าเป็น
เนี่ยแล้วแล้วบิงก็เปิดทางอ่ะ
โอ๊ยกลัวไม่เอาแล้ว เพื่อนเพื่อนรัก
อ่ะขอนิดเดียวแล้วกันเอาเป็นว่าเราได้คอนเซปต์เรียบร้อยแล้ว
ว้าย
คอนเซปต์
นั่นก็คือ
แป๊บนึงจริงไหมเนี่ยคอนเซปต์อะไรพี่ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย เว้ย
อ่ะอ่ะอ่ะเท่านี้ว่าได้คอนเซปต์แล้วก็ลองทายมาดูว่าคอนเซปต์อะไร
อ่า
งั้นอย่างนี้ละกันเอาที่แบบพูดได้เลยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ครับ
อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นมี
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วคืนนี้ครับ
มีอะไรคะเนี่ยไป
อย่าพูดไปเรื่อยเบิร์ด
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เครื่องบินจอดรอข้างบนแล้วครับ
ก็ไม่จะหรอก
ใช่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งเสร็จแล้วไปเลย
เราไม่ได้บินเครื่อง
เดี๋ยวกับซอมไบเวอร์ไหม
เราไม่ได้ไปเครื่องบินครับเราไปนี่ไอไอพารามิเตอร์
ใช่
ไอไอที่มันเป็นบินไอที่มันเป็นกลมๆบินได้คนเดียวทีละคนเราไปบินต่อแถวกันไป
อ่าเออเออ feel feel
พารามอเตอร์ <laughs> พารามิเตอร์ครับผม
วัดไข้ไง
ต่อแถวไปทีละคนใครไปก่อน
<laughs> ไปไปน้ำปิงครับ
พี่เก่งก่อน
อ่ะพี่เก่ง
ถ้าพี่เก่งโอเคทุกอย่างก็โอเค
ไม่พี่เก่งไปรอแล้วไงพี่เก่งบินจากนู่นไงพี่เก่งบินจากโคราชไปตรงไป
โคราช
ไปเจแปนเลย
แล้วก็เป็นใครต่อ
เป็นปิงครับเดี๋ยวปิงนำ
เป็นปิง
เป็นผมแล้วกันครับเป็นพี่เติ้ลปิดท้าย
ไม่ผมไปเครื่องบินฮะโทษที
ทิ้งเลย
ผมจองตั๋วเรียบร้อย
เลยก็ทิ้ง
ครับผม
เออมันอย่างนี้ไม่ไหวปะ
แล้วแต่
เอาจริงๆที่พูดนี่ไม่ได้อะไรนี่พูดน้ำเสียงปกติเลยนะแต่ว่าคือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยจริงๆนี่ต้องเริ่มคิด
ไม่ เฮ้ยอย่าอย่ามาชนได้ปะ
พารามอเตอร์สุดท้ายก็ไปได้แค่คนเดียว
ก็ไปทีละคนไง เกาะกันไปแล้วเกาะกลุ่มกันไป
ญี่ปุ่นเตรียมอะไรลูกอ่ะญี่ปุ่นเตรียมอะไร
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยพวกเราจะมีโชว์พิเศษแน่นอนอยู่แล้วใช่ครับผม
ใช่มีอยู่แล้วไปที่ไหนก็พิเศษได้ในแบบของเราก็
มี มี
<laughs>
ที่ผ่านมาเราก็เตรียมหลายอย่าง
ผมชอบอ่ะคนหนึ่งจะ spoil คนหนึ่งจะแก้
ครับ
ฮะ
เตรียมเตรียมผมคือคือเอาจริงๆผมฝึกภาษาญี่ปุ่นมาแบบประมาณแบบหลายหลายหลายชั่วโมงแล้วฮะはいありがとうございますはい <laughs>
โดราเอมอน
ドラえもんの静かのび太ねのび太です。
คนนะคตะเออีนะไอ้นะนะฮีเดเด
な、ひだからけだか、あなくなくからこらかなけどかれ。はい。
อุ้ยติดลิคาหรือเปล่าเพื่อน อ่าอ่า spoil ภาพรวมตอนตรงนี้ประมาณนี้ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ครับผม
กันเลย
ครับผม
ได้ครับ
ถ่ายเอ็ม วี แล้ว
ไม่มีอะไรฮะ
เอ็ม วี เพลง ท่ามีแล้ว
เพลงไหนอะครับ
<laughs> ไม่ต้องถามก็ได้เพลงไหน
อ้าว
มันคงมีไม่เยอะหรอก
เพลงคู่เหรอครับหรือเพลงรวม
ถ่ายแล้วด้วย
อ๋อไม่ใช่ผมพยักหน้าเฉยครับเพลงคู่ผมพยักหน้าอ๋อครับผม
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม